โอเคครับวันนี้มาเจอกันกับเกมน้ำเต้าปูปลานะครับ อยู่ที่ค่าย UFA Casino นะครับวันนี้
เริ่มการวางเดิมพันใกล้จะชนะแล้วค่ะอีกนิดนึงสิ้นสุดการวางเดิมพัน
เอางบมา 2,000 บาทนะครับ ดูหน้าก่อนครับว่าออกไปทางไหนนะครับ
ปลากุ้ง ไก่
นี้ออกมาเป็นปลานะครับปลาออกมา3 ตาติดนะครับ
เริ่มการวางเดิมพันมาชนะด้วยกันนะคะ
เราก็จัดไปเลยครับ
ยังเหลือเวลาอีก10 วินาที
จัดปลาไปนะครับ
ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ปลากุ้งเสือ
เปิดมาเรียบร้อยครับบวกนะครับผมสวยครับ
เริ่มการวางเดิมพัน
มาก่อนนะครับ 2,400 ครับ
ขอให้คุณโชคดีค่ะ ยังเหลือเวลาอีก10 วินาที
กำไรมา 1,400 นะครับเปิดแรกนะครับไปต่อนะครับ
ความโชคดีอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ดอกนี้ปลามาอีกแล้วครับสวยครับผม
ปลากุ้งเสือ
ปลามา5ตาติดเลยครับ
เริ่มการวางเดิมพันมาชนะด้วยกันนะคะ ยังเหลือเวลาอีก10 วินาทีความโชคดีอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ
ไปต่อนะครับ กำลังไหลครับผม สังเกตที่คอมเมนต์นะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ถ้าเราแทงได้นะครับคอมเมนต์จะขึ้นก่อนเลยครับเห็นไหมครับขึ้นอีกแล้วครับสวยบวกมาแล้วนะครับ เต็มๆครับดอกนี
ปลาน้ำเต้าเสือ
้
เริ่มการวางเดิมพันใกล้จะชนะแล้วค่ะอีกนิดนึงยังเหลือเวลาอีก10 วินาทีต้องรีบวางเดิมพันนะคะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ไปกันต่อนะครับ มาอีกแล้วครับเด้งอีกแล้วครับคอมเมนต์ครับ
ปลา ปลา น้ำเต้า
เริ่มการวางเดิมพัน
บวกมาช่ำๆนะครับขึ้นมา
มาชนะด้วยกันนะคะ
8,000 แล้วครับผม
ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี ยังเหลือเวลาอีก10 วินาทีนะคะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ไปเลยนะครับยาวๆไปครับ ช่วงกำลังไหลนะครับ
กุ้ง กุ้ง ไก่
เริ่มการวางเดิมพันพี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย
ดอกนี้โดนนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ
ยังเหลือเวลาอีก10 วินาทีโอกาสชนะไม่รอใครนะคะ
เรายังพอมีลุ้นอยู่นะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
กุ้ง น้ำเต้า เสือ
เริ่มการวางเดิมพัน ขอให้คุณโชคดีค่ะ
เดี๋ยวรอบนี้ขอใส่ไปทางกุ้งบ้างนะครับ
ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี
กุ้งเริ่มมาแล้วนะครับ
ยังเหลือเวลาอีก10วินาทีนะคะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
กุ้ง ไก่ ไก่
เปิดมาดอกนี้โอเคพอได้นิดหน่อยนะครับ
เริ่มการวางเดิมพัน ท่านสามารถตรวจดูตารางสถิติได้นะคะ ยังเหลือเวลาอีก10วินาที รางวัลชนะรอคุณอยู่นะคะ
ไปต่อยาวๆนะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เกมนี้ไม่มีอะไรมากครับ เราแค่คอยสังเกตนะครับว่าตัวไหนมันไหลครับ มันไหลไปทางไหนเราก็ใส่ไปเลยครับ มันจะออกอยู่แบบนี้นะครับออกตัวเดิมๆซ้ำๆนะครับ
ปลากุ้งเสือ
จนกว่ามันจะ
เริ่มการวางเดิมพัน
ออกไปตัวอื่นนะครับ เราค่อยเปลี่ยนนะครับ
พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย ยังเหลือเวลาอีก10วินาที ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
ใส่ไปเลยนะครับกับกุ้งนะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ดอกนี้เปิดมาเป็นปลาปลาไก่เรียบร้อยครับ
ปลาปลาไก่
โดนครับ กลับมาเริ่มต้นใหม่ครับเหลือ 2,700 แล้วครับ
เริ่มการวางเดิมพัน เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ ยังเหลือเวลาอีก10วินาที ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
มาครับ รอบนี้ทุ่มหมดตัวนะครับ โอเคสวยครับ
กุ้งน้ำเต้าไก่
นึกว่าจะไม่มาแล้วครับ
เริ่มการวางเดิมพันเทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ
ไปต่อนะครับ
ยังเหลือเวลาอีก10วินาที โอกาสชนะไม่รอใครนะคะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ปู ปู ไก่
เริ่มการวางเดิมพัน พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี
รอบนี้ไปไก่ดูนะครับโดนไปเมื่อกี้นี่เกือบหมดนะครับ
ยังเหลือเวลาอีก10 วินาทีนะคะ
ไก่มา3ตาแล้ว ขอไก่สวยๆขอเน้นๆครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
กุ้ง ไก่ ไก่
โอเค แต่ออกเบิ้ลนะครับ จะได้น้อยหน่อยครับ
เริ่มการวางเดิมพัน ท่านสามารถตรวจดูตารางสถิติได้นะคะ ยังเหลือเวลาอีก10วินาที ความโชคดีอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
มาลุ้นกันนะครับดอกนี้
เสือ ปู ไก่
เริ่มการวางเดิมพัน
โอเคสวยครับผมดอกนี้เข้ามา 8,000 เลยนะครับ
มาชนะด้วยกันนะคะ ยังเหลือเวลาอีก10วินาที
สวยงามครับ
ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
ไปต่อนะครับไก่ มา5ตาแล้วครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
มาดอกนี้ไม่มาครับไก่เรียบร้อยครับมันเอาคืนนะครับ
ปลาน้ำเต้าเสือ
เริ่มการวางเดิมพัน
ไม่เป็นไรครับแก้มือใหม่ครับรอบนี้ไปเสือนะครับ
มาชนะด้วยกันนะคะ ยังเหลือเวลาอีก10วินาที ความโชคดีอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ปลา เสือ ไก่
เริ่มการวางเดิมพัน
สวยครับผม
พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย
เต็มครับดอกนี้
ยังเหลือเวลาอีก10 วินาที
มา 9,000 กว่านะครับ
ความโชคดีอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ
ไปต่อนะครับไหลเสือไปเลยครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ปลา เสือ ไก่
เริ่มการวางเดิมพัน มาชนะด้วยกันนะคะ ยังเหลือเวลาอีก10วินาที โอกาสชนะไม่รอใครนะคะ
ตอนนี้บวกกำลังสวยเลยนะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ไปต่อเรื่อยๆเลยครับ แต่ถ้าไม้นี้สวยๆก็น่าจะพอแล้วนะครับ
ปลาปลาไก่
ไม่พอดีกว่าครับ กำไร10,000ครับ แค่นี้พอครับวันนี้
เริ่มการวางเดิมพัน พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย ยังเหลือเวลาอีก